สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีการย้ายของดาวมฤตยูด้วยนะคะ ส่งผลกับคนลัคนาราศีสิงห์ไหมนะคะ มฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภเป็นภพกรรมะของคุณนะคะ เรียกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของภพกรรมะการงานของคุณด้วยก็ได้นะ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ต้องดูว่าดาวมฤตยูในพื้นดวงเดิมของคุณนั้นมาจากเจ้าเรือนอะไรนะคะ ถ้ามาจากเจ้าเรือนที่ดีเนี่ย ก็ส่งอิทธิพลทำให้คุณ พลิกชะตาชีวิตในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้ามาจากเจ้าเรือนที่เป็น อ่า เรียกว่าอริมรณวินาศนะคะ จะทายว่าเสียไปซะหมด ก็ไม่ได้ ก็ต้องทายครึ่งๆกลางๆ ก็คือว่าถ้ามาจากภพมรณะแล้วนะคะ การงานของคุณก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ อ่า การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ส่วนถ้ามาจากภพวินาศก็อาจจะมีเรื่องของงานทางไกลเหมือนกันนะคะ งานทางไกล ความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบ ไม่ทันตั้งตัวในเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้ามาจากเจ้าเรือนอริเนี่ย อาจจะต้องแก้ปัญหาเรื่องของการงานกันสำหรับในช่วงเจ็ดปีนี้ที่มฤตยูอยู่ในภพ กรรมะการงานของคุณนะคะ แต่ถ้ามาจากเจ้าเรือนอื่น นะคะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ ต่อไปสำหรับเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราไปดูคำทำนายของไพ่ยิปซีกันหน่อยว่าจะบอกอะไรคุณบ้างนะ คุณสิงห์นะคะ เดือนนี้แม่หมอก็ต้อง มา รีบทำนายให้กับคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีครึ่งแรกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่หมอจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปต่างจังหวัดสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาแม่หมอก็จะมาทำนายเพิ่มเติมให้นะคะ เดือนนี้แม่หมอจะเปิดไพ่นางฟ้าให้คุณด้วยนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า อะไรที่คุณคิดที่คุณหวังเนี่ย มันใกล้จะมาถึงแล้วนะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้เป็นยังไงบ้างหน้าไพ่ของคุณนะคะ หน้าไพ่ของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้ เรียกว่าการเงินเนี่ยก็ต้องหมุนกันแหละนะ หยิบจับอะไรมากกว่าสองอย่างค่ะในเดือนนี้นะคะ มีการหมุนเงินเกิดขึ้นนะคะ การเงินค่อนข้างตึงมือแหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ มีเข้ามาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการเงินมันมาจากเรื่องของการงาน บางทีคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เดือนนี้คุณอาจจะได้เรื่องของมรดกทรัพย์สินนะ มรดกทรัพย์สิน มีโชคลาภบางอย่างที่ได้มาแบบฟุกๆนะคะ ได้มาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ หรือว่ามีการเซ็นสัญญาสำคัญ ในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในส่วนของ อ่า การงานด้วยนะ บรรยากาศของการงานเพื่อนฝูงสังคมมันมีไพ่ The Tower ขึ้น มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะ บางทีก็อาจจะมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างในที่ทำงานของคุณก็ได้นะ ย้ายอาคารย้ายสถานที่อะไรประมาณนี้ มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ เดือนนี้แม่หมอมองว่าคนสิงห์เนี่ยใจสู้นะ ใจสู้แต่ไพ่สรุปของเราเนี่ยเป็นไพ่ไฮพิเทศนะ ใจสู้แต่ว่ามันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่มันไม่ชัดเจนคลุมเครือนะ คลุมเครือดูแบบ ตัดสินใจไม่ได้ลังเลอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นอะไรล่ะนะคะ การงานนี่ดีอยู่นะ แต่ว่าระวังเรื่องของปัญหาเอกสารสัญญาด้วยนะนะคะ ว่าไฮพิเทศขึ้นเนี่ยแบบว่า เหมือนกับว่าอ่า อะไรบางอย่างมันจะไม่ค่อยมีความเสถียรภาพเท่าไหร่อ่ะ ไพ่ไฮพิเทศเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันจะให้ผลดีในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดศิลปะอารมณ์ศิลปิน ครีเอทีฟพวกนี้ดี แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นแล้วมันแบบ อ๋อ ไม้หลักปักเลนนะคะ เรียกว่าสำรองไว้เรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะได้เซ็นสัญญาสำคัญสำคัญ ในเรื่องของการงานแล้วก็ตาม คุณก็ต้องมีแผนสำรองหนึ่ง สอง สามนะคะ น่าจะมีการพลิก ผันหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ เดือนนี้คนลัคนาสิงห์กำลังมองหาคนที่เป็น professional มาช่วยในเรื่องของการงานนะคะ คนเก่งๆมาช่วยในการงานนะ เพราะว่าเหมือนมีคนมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ เดือนนี้นะคะ บุกลุยสู้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คนสิงห์เนี่ย ต้องขยัน ต้องพยายาม ต้องอดทน ต้องต่อสู้ นะคะ อ่า ไพ่อนาคตเป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้าค่ะ มันเป็นเรื่องของความไม่ย่อท้อ เจ็ดไม้เท้านี่มันเป็นเรื่องของ การไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ เออดีนะ จากหน้าไพ่คือ มันเป็นธาตุไฟ มันเป็นพลัง แม่หมอมองว่าคุณสิงห์เนี่ย ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะอยู่ในภพที่เสียเนี่ย แต่ดูไพ่ของคุณมันไม่ได้แบบ งอนแง่นนะ มันเหมือนกับว่าเรามีพลังอยู่ตลอดเวลาเลยคนสิงห์นะคะ มีพลังตลอดเวลา แต่ว่าเดือนนี้ เรียกว่าหมุนเงินกันเยอะพอสมควรนะ บางคนเอาไปลงทุนไหม เอาไปลงทุนหรือเปล่านะคะ มีการหยิบจับงานมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือว่าทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ ก็ หมุนๆกันไป ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเอ็นดูเจ้าชะตาอยู่นะ นะคะ ยังเอ็นดูเจ้าชะตาอยู่ค่ะ ไพ่สองไม้เท้าเกิดขึ้น บางทีคุณหาเพื่อนร่วมงานนะ บางคนมีโปรเจกต์สำคัญไหมในเดือนเนี้ย เหมือนมีโปรเจกต์สำคัญ แต่ต้องมีการสำรองแผนหนึ่ง สอง สามไว้นะคะ สำรองไว้แผนหนึ่ง สอง สามนะคะ ปัญหาของคุณหรือว่าไพ่แนะนำของคุณคืออะไรคืออัศวินถือเหรียญนะ เหมือนกับว่าการทำอะไรบางอย่างของคุณมันต้องต่อเนื่องและใช้ความซื่อสัตย์ในการทำนะคะ มันต้องต่อเนื่องทำเรื่อยๆไม่ใช่หยุดๆทำๆต้องทำต่อเนื่องนะคะไพ่อัศวินถือเหรียญการเงินของคุณก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้องใช้ความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดีในเรื่องของการ ทำสิ่งต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะมีความรอบคอบนะคะ มีเป้าหมาย นะคะทำอะไรแล้วก็แบบต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะเดือนนี้ ระวังเรื่องของความไม่แน่นอน ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในตำแหน่งที่แปดเนี่ย นะคะ ไพ่ The Tower เนี่ยระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันโดยที่เราไม่ทันคิดนะคะ คุณต้องมีแผนสำรองแม่หมอบอกไว้เลยมีแผนสำรองสำหรับคนสิงห์ในเดือนนี้ถ้าสมมติว่า คุณเป็นคนทำงานที่เป็นพวกแบบ รับเหมาอะไรพวกนี้นะคะก่อสร้างหรือว่าทำอะไรที่มันแบบ เป็นพวกงานเป็นจ็อบๆนะคะต้อง มีความรัดกุมในเรื่องของความปลอดภัยนะ The Tower ขึ้นตำแหน่งเนี้ยนะคะระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจาก การทำงานของลูกน้องบริวารรวมทั้งสถานการณ์แวดล้อม ที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบปุบปับฉับพลันนะคะ ตึกถล่ม แผ่นดินไหวอะไรว่าไปนะคะเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติที่เราจะต้อง รับมือเหมือนกันนะคนสิงห์นะคะ จะเป็นแนวนี้นะคะถ้าเป็นดวงของคุณในเดือนนี้นะคะ ในส่วนของคนที่ ตกงานว่างงานเป็นยังไงบ้างแม่หมอคนตกงานว่างงานเดือนนี้อาจจะได้แบบใครที่ไปสมัครงานไปแล้วอ่ะเดือนนี้ก็อาจจะได้งานนะ แต่พอได้งานปุ๊บ มันจะมีความปั่นป่วนเหมือนกัน ปั่นป่วนยังไงก็คือว่าพอได้งานปุ๊บนึกว่าจะได้ทำงานที่นี่อ้าวปรากฏว่าเขาย้ายให้ไปอีกสาขาหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยจะเกิดลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะสำรองไว้สำรองเงินไว้สำรองแผนหนึ่ง สอง สามไว้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานสมัครงานนะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการโยกย้ายนะ โยกย้ายอ่า ไม่ใช่ว่าโยกย้ายงานมันเหมือนกับว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่า โยกย้ายสภาพสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานของคุณอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนฝูงหรือว่า อาคารสถานที่นะคะเป็นไพ่ใหญ่นะมีเจอคาน่านะคะ แต่ว่าดูคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณมันจะย่ำแย่เนี่ยคนลัคนาสิงห์แม่หมอมองว่า ไพ่ของคุณเนี่ย คุณยังสร้างภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่ดีในตัวคุณได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะไพ่เก้าถ้วยขึ้นตำแหน่งที่ ที่สองประกบหน้าคนเนี้ยเหมือนกับว่าเราแบบ มั่นใจฉันผ่านไปได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีความสุขนะคะ อาจจะแบบทำตัวดูมีความสุขแต่จริงๆก็อาจจะไม่ได้แบบสุขมากขนาดนั้น ฉันก็ยังคิดวุ่นวายในสมองฉันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรดูหน้าไพ่แล้วก็โอเค คุณดิ้นรนดีนะ <laughs> คุณลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ พลังของคุณเยอะค่ะ คุณสิงห์เพราะคุณเป็นธาตุไฟนะคะ เป็นธาตุไฟดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์ มีความทะเยอทะยานสูงนะคะ เสียหน้าไม่ได้ค่ะ เสียอย่างอื่นเสียได้แต่ห้ามเสียหน้า ถ้าเป็นคนสิงห์ ลักษณะคนสิงห์จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดือนนี้ก็เหมือนมีความหนักอกหนักใจเหมือนกันนะ ถ้าเป็นคนที่ทำกิจการส่วนตัวเหมือนกับว่า มันอยากจะได้คนที่มันเก่งๆมาช่วยในการทำงานอะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นคนที่เป็นลูกจ้างทำงานประจำเหมือนกับว่าเราแบบ เรารู้สึกมีความอึดอัดที่ต้องเข้าไปอยู่กับคนที่ เรียกว่า มีความสามารถสูงๆไหม หรือว่า อึดอัดที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างภายในองค์กรหรือเปล่านะคะ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะ คุณ อ่า เรียกว่า ยังไงอะ คุณสร้างภาพพจน์ของคุณออกมาได้นิ่งๆดีอะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ ชีวิตที่ผ่านมาของคุณแฮปปี้ลันลาดี บริวารอะไรก็มีความสุขดีนะคะ บางคนเพิ่งได้บุตรได้ลูกมาใหม่ไหม ซื้อบ้านซื้อรถมาใหม่หรือเปล่าเหมือนกันนะนะคะ มีเรื่องของการประสบความสำเร็จความโชคดี อะไรต่างๆที่ผ่านมาเพราะขึ้นไพ่สามถ้วยในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ถือว่าดีค่ะ การงานก็ แม่หมอก็มองว่าดีอยู่ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ย มันจะได้เซ็นสัญญาสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน หนึ่ง สอง ได้มรดกทรัพย์สินจากทางครอบครัวนะคะ จากทางครอบครัวหรือจากทางฝั่งของแฟนของคุณก็ได้นะ แฟนของคุณเนี่ย จะนำโชคลาภมาให้คนสิงห์ แฟนจะนำโชคลาภมาให้นะคะ แล้วก็เรื่องของ มรดกที่ดิน เงินที่ได้แบบฟุกๆนะคะ เกิดขึ้นมาในตำแหน่งที่สี่ด้วยนะคะ หลังบ้านของคุณน่ะดีนะคะ ใครที่มีที่ดินอะไรทรัพย์สินอะไรที่คุณแบบไม่ค่อยได้ไปสนใจเนี่ยนะคะ ไปดูหลังบ้านของคุณนะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปดูนะ มันอาจจะอาจจะเพิ่มรายได้สร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรโผล่เข้ามาในหลังบ้านคุณ คุณไปดูดีๆนะคะ คุณสิงห์นะคะ แล้วก็เดือนนี้ของคนลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะไปวัดเหมือนกันนะ ไปนั่งวิปัสสนาทำบุญทำสมาธิบ้างนะ เดือนนี้ เดือนนี้ทำสมาธินิดนึงเราแบบอาจจะฟุ้งซ่านได้นะคะ ฟุ้งซ่านนะคะ ความเครียดมีไหม มันก็มีบ้างความเครียดนะนะคะ จากสิ่งแวดล้อมรอบข้างนี่แหละนะคะ แต่ว่าคุณก็ แม่หมอว่าคุณแก้ปัญหาได้นะ นะคะ แม่หมอว่าคุณแก้ปัญหาได้เพราะไพ่อนาคตของคุณเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ คุณพยายามปกป้องต่อสู้ หรือว่าต่อต้านอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณต่อต้านการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าต่อต้านบางสิ่งบางอย่างที่มันจะแบบลุกล้ำ สิทธิส่วนตัวของคุณนะคะ แต่ก็ เรียกว่าถ้าถามถึง เรื่องของการต่อต้านการต่อสู้แบบนี้นะคะ แม่หมอก็มองว่า อาจจะต้อง อ่าเรียกว่า ทำอะไรแบบ ให้มันสมดุลน่ะนะคะ บางเรื่องบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องแบบ อ่าโอนอ่อนผ่อนตามไปบ้างอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะเรื่องของ สถานการณ์สิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงอาคารสถานที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมอะเราควบคุมไม่ได้ เราอาจจะต้องปรับตัวนะคะ ปรับตัวแล้วก็ ใช้ความอดทนสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับปีนี้ของคนลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสอยู่ในราศีมีนนะคะ ราศีมีนเป็นภพมรณะก็ระวังนิดนึง พฤหัสไม่คุมโทษคุมภัยนะคะ ราศีมีนเป็นภพมรณะของคุณก็เรียกว่า อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่อะเขาก็แบบ อาจจะแบบไม่ค่อยได้ support ตัวเราเท่าไหร่อะนะคะ จริงๆแล้วถ้าในตามหน้าไพ่แม่หมอเดือนนี้เขาก็โอเคอยู่นะ ถ้าเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าถ้าถามถึงว่า สถานการณ์ที่มันจะแบบ เป็น backup หรือว่าสถานการณ์ที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณแบบเต็มที่มันจะไม่ค่อยมีไงนะคะ ปีนี้คุณ คุณอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ คนลัคนาราศีสิงห์ปีนี้ แม่หมอมองว่าคุณจะไม่ค่อยแบบได้นั่งเป็นคุณนายชี้นิ้วเท่าไหร่อ่ะ ปีนี้คุณจะต้องสู้ต้องบุกต้องลุย แต่สู้บุกลุยแล้วดีนะ ประสบความสำเร็จดีนะ นะคะ มันจะไปต่อยอดปีหน้า เพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวดาวพฤหัสเข้าสู่ ภพสุภะ จะดีมีความเจริญก้าวหน้า ดีกว่าเดิมเยอะเลยแหละนะคะ ปีนี้มรณะ ปีนี้ตกภพมรณะก็ระวังไปก่อนนะคะ อาจจะไม่มีตัวช่วยดีๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาคอยช่วยเหลือ support นะคะ มันก็จะเหนื่อยนิดนึงในปีนี้นะคะ การงานผ่านไปแล้วคนตกงานว่างงานแม่หมอว่าได้งาน ถ้าคุณไปสมัครงานนะคะ แต่ถ้าคุณนั่งอยู่กับบ้าน ก็อาจจะไม่ได้ อาจจะต้องทำธุรกิจส่วนตัวเสริมเข้าไป ถ้าใครที่ทำงานอยู่กับบ้านนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะนะคะ ต้องหยิบต้องจับต้องทำนะ คนสิงห์ปีนี้ต้องหยิบต้องจับต้องทำอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ ต่อไปเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์คนโสด เดือนนี้ต้อง เรียกว่า บางคนบางท่านมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวเหมือนกันนะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบ อ่าไม่ชัดเจนคลุมเครือเหมือนกันนะนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวเนี่ยเป็นไพ่สองเหรียญ บางคนบางท่านเป็นคนโสดที่แบบว่ากำลังสับรางอยู่หรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะมีคบมีคุยมากกว่า สองคนก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบนี้มีคุยซ้อนคบซ้อนหรือเปล่านะคะ คนสิงห์นะคะ ถ้าเป็นคนโสดไม่อ่าเรียกว่าไม่ได้คอมมิตในเรื่องของ ความสัมพันธ์ หรือว่ายังไม่ได้แบบ อ่ามีเรื่องของการ ตกลงเป็นแฟนกับใครแค่คุยๆเนี่ยนะคะ มันก็แบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะนะคะ แต่ถ้าเป็นท่านหญิงระวังเรื่องของ การเป็นรองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ไฮพิเทศขึ้นนะคะ แต่ดูเหมือนคุณจะชิลๆนะในเรื่องของความสัมพันธ์คนโสดเนี่ยนะคะ เหมือนคุยไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนี่ยไพ่ปัญหาของคุณคืออะไร คือไพ่อัศวินถือเหรียญไง ความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดีนะคะ ถ้าคนโสดมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ คุณก็คบคุยไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะยังไม่เจอตัวจริงนะคะ แต่พอถ้าเป็นคนมีคู่ คนเป็นแฟนกันเนี่ย นะคะ มันจะมีปัญหารักซ้อนเข้ามานะคะ ในส่วนของคู่ครองคนรักของคุณอ่ะ เขาจริงใจนะ เขาจริงใจนะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย คุณอาจจะได้บางอย่างจากคนรักคู่ครองด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยนะคะ จริงใจแล้วก็ ความสัมพันธ์ในส่วนของเขาอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ สัมผัสได้ แสดงออกถึงความจริงใจ แต่ในส่วนของคุณแล้ว หล่อแหละนะ หรือว่าคุยมากกว่าสองคนหรือเปล่าคนสิงห์ มีความเจ้าชู้นะคะ เดือนนี้คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่ก็ระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าในอีกความหมายหนึ่งของการทำนายก็จะบอกว่า คนลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการ balance ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ balance ยังไงก็คือว่า อ่าเราก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักหรือเปล่านะคะ เราจะไปมุ่งของ การงานเยอะเกินไปไหมนะคะ แต่ในส่วนของคนรักของคุณเขาก็ยังดีอยู่นะนะคะ ยังดีอยู่นะคะ ยัง happy กันอยู่นะนะคะ เพียงว่าเพียงแต่ว่าตัวเรามันจะ ดูวุ่นวายไงพี่กล <laughs> ดูจากหน้าไพ่นะคะ อืม มีความสับสนในตัวเอง วุ่นวายใจในตัวเองนะ คนสิงห์นะคะ เดือนนี้นะ ก็เรียกว่าไปทำสมาธินิดนึง ไปทำสมาธิสงบจิตสงบใจนิดนึง ไพ่ไฮพิเทศขึ้นเป็นไพ่สรุปนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจะ คลุมเครือคลุมเครือยังไงไม่รู้อะนะคะ ถ้าใครที่แบบ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ มันจะเป็นยังไงล่ะแม่หมอ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของเราไม่ค่อยจะชัดเจนเลยนะคะ จริงๆมันไม่ชัดเจนที่คุณไหม เพราะในฝั่งคนรักของคุณเขาชัดเจนนะ เขาชัดเจนนะ ฝั่งคนรักของคุณ แต่คุณไม่ชัดเจน คุณไปคบซ้อนไหมที่ผ่านมา หรือว่ามีคนเข้ามาในชีวิตของคุณมากกว่า สองคนไหม ยังเลือกไม่ได้หรือเปล่านะคะ ตัดสินใจดีๆนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญเกิดขึ้นมาเนี่ยบอกว่าคุณต้องมีความซื่อสัตย์นะ มีความซื่อสัตย์หรือว่าทำอะไรให้มันสม่ำเสมอบ้างนะคะ เดือนนี้ตัวของคนสิงห์เนี่ยดูแบบ ล็อกแรกล็อกแรกดูแบบอ่ายังไงอะ ดูแบบอ่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนขี้เล่น เหมือนไม่จริงจังอะนะคะ ก็ต้องดูในส่วนของตัวเราด้วยนะคะ ในส่วนของแฟนคุณดีนะ คนรักของคุณดีนะคะ จะเป็นแนวแนวนี้นะคะ สำหรับในส่วนอื่นๆก็ นั่นแหละที่แม่หมอกล่าวมา บุตรบริวารดีนะคะ คนรักดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็โอเคนะคะ แต่ว่าเรื่องของตัวเราสถานการณ์สิ่งแวดล้อมบางอย่างควบคุมไม่ได้ ต้องมีแผนสำรองด้วยนะ The Tower ขึ้นตำแหน่งเนี้ยนะคะ แม่หมอมองว่าบางคนเนี่ย แอบซ่อนอะไรไว้ไหม ไม่บอกกัน ไม่บอกคนรัก ไม่บอกคู่ของตัวเอง ระวังเรื่องของความสัมพันธ์จะมีปัญหาด้วยนะคะ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไฮพิเทศมากับ The Tower เนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะ ใครที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนดูดีๆนะ นะคะ เรียกว่าสับรางดีๆค่ะ ระวังรถไฟจะชนกันโคมนะคะเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คนที่ทำกิจการส่วนตัวลงทุนอะไรดีไหมในช่วงนี้ระวังนิดนึง ใครที่ลงทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าการถูกหลอกถูกโกงแหละ มันจะมันจะเหมือนกับว่ามันมันมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก นะคะ ที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนที่คุณต้องทำอะไรอย่างระมัดระวังนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆสร้างนะคะ อย่าอย่าทำอะไรวู่วามนะคะ พยายามแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาดมีสตินะ คนลัคนาราศีสิงห์สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน พลังงานคุณเยอะอยู่แล้วแหละ แม่หมอดูแล้วคุณมีพลัง สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันก็ใกล้จะมาแล้ว เพียงแต่ว่า ใช้วิธีการแก้ปัญหาให้มันฉลาดนิดนึงนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ไพ่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นการทายกว้างๆ แต่แน่นอนแหละถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ครอบครัว คนรักคู่ครอง การงาน ดี นะคะ มีเรื่องของการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสได้ทรัพย์สินจากทางครอบครัว หรือว่าทางฝั่งคนรักคู่ครองนะคะ คู่ครองคนรักนำโชคลาภมาให้เจ้าชะตานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อยากดูดวงแบบสดๆนะคะ ตอบกันเวลานั้นเลยก็อย่าลืมไปติดตามใน Facebook นะคะ Harmony Horo เหมือนกันนะคะว่างๆแม่หมอก็จะมาไลฟ์สดทำนายดวงให้นะคะ แม่นๆๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าเดือนสิงหาคมนะคะ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสติในการดำเนินชีวิตทุกท่านนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ